มีสวิงไหม
สวิงอยู่หน้าประตูหมดเลย
เดี๋ยวโบวิ่งขึ้นมา
เปิดได้ไม่เป็นไรเปิดได้
เปิดแล้วเปิด
เดี๋ยวก็หมด
มันไม่ติดปาก
เออไม่เปิดได้ไม่เป็นไร
ไอ้ครก เลี้ยงนิ่มๆเลย
ไอ้เหี้ยดังอยู่นะทำไมคืนนั้นตัดได้
ไปเก็บเก็บ ไอ้แกเก็บสายขึ้นยัง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันอ่ะ
แกเก็บสายขึ้นยังแกน่ะ
ฮะ
เก็บสายขึ้นยัง
เก็บหมดแล้ว
โอเค
ออกไปเยอะหรอ
เออปล่อยเบรกมันเพราะมันไม่ได้ติดปาก
ว่าทำไมไม่ไม่โดดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็แหมมือดีได้สัก กระโดงหลัง
เกี่ยวหลังมันทำไมนี่
เบ็ดเบ็ดอีที่นี่ก็ไม่ง้างเลยนะ
ช่วงไอ้นี่ไง
คมอีกไอ้นะ
ไปยันนู่น
ช่วงช่วงวิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยนี่เขามาพอดี
เออ
โอ้ยแหกเลย
มึงจะไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวติดอวนไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 อ้วนอ้วน
อวนอวนเอาขึ้นยังวะเอออวนไม่ได้เอาขึ้นด้วย
ออกแล้วออกแล้ว หมดเถอะไอสัตว์หมดทีเถอะกูอยากได้ตัว
หมดหลอด หมดหลอด
ไปหมดเยอะ
เอาให้หมดหลอด
ไอ้เหี้ยดูตัวเดียวแม่ง
เฮ้ยแต่ไม่นี่
ตัวเดียวเสียวกันทั้งนั้นนะ
ไอ้เหี้ย
แต่อย่างเงี้ยมันไม่หมดง่ายๆพี่มันมีหลังมันมันโดนหลังไม่ได้โดนปาก
กระโดงเลยอ่ะ
เออดิ
มันรู้มันงูฮุกตรงไหนของมันกระโดงไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เหนียวด้วย
แสดงว่าโดนตรงหัวไอ้นี่นั่นเลยลากมาแล้ว
โดนตรงกระโดงใหญ่อ่ะ
เออ เหี้ยเข้าล็อกพอดี
เออไอ้สัตว์
เอ้ยโดดแล้ว
พี่ปุ้ยโชคดีนะปลาสวยชิบหาย
ดูไอ้เหี้ยแม่งติดหลัง
วิ่งกันเป็นปลาบึกเลยกู
ห้ามหย่อน
เชื่อไหมมันจะเข้าเร็วกว่านี้ถ้ายื่นให้แกน
โอ้ยอย่าเลย
โอ้ยมันจะบึดบึดบึดเลยอ่ะระวังเหยียบ
กระดงกระดงหลุดแน่
ไอ้เหี้ยโคตรจังเลยสัตว์
กระดงหลุดแน่แน่
กูเพิ่งเคยอัดปลากระพงนานก็ตัวนี้แหละไอ้เหี้ย
ทำทำแบบเป็นไอ้เนี่ยทำแบบเป็นปลาบึกที่นิวโจนหาง ไปอย่างเดียวเลย
ตัวเดียวเสียต้องบอก เอาเอาขวาตัวครับอย่าเพิ่งวัดนะครับปลาตัวแรกนะครับปลาตัวแรก
เอาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วขอหนวดเลย
เอาละ
ไอปลาวะ
นั่นแหละ นั่นแหละเข้าเลย ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร
ยังอีก
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
เกี่ยวนะนิดเดียวแหละ
ไอกระโดงง้างแล้ว
เออ ยังได้ปล่อยเบรกไง
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนกระโดงง้าง
เดี๋ยวเข้าแล้วเข้าตรงนี้เดินไปเลย
แกนเดินไปเลย คลิปกูสามนาทีแล้วนะ